คือเรื่องนี้เนาะอย่างที่หนูเคยบอกกับทุกท่านไว้แล้วว่าให้ฟังเป็นแค่เรื่องเล่าเป็นแค่เรื่องสนุกเรื่อง
อืม
นิทานก่อนนอนก็ได้ค่ะคิดว่าหนูมาโมให้ฟังก็ได้คือเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ได้
ต้องย้อนเวลากลับไปตอนที่คุณยายหนูเนี่ยอายุประมาณ17-18 คือแม่ค่ะสมัยก่อนเนาะการที่ว่าเราจะมีความรักอะ
อืม อืม
มันยากนะคุณแม่
ค่ะ
มันยากมากไหนจะเป็นการแบบว่า บางคู่ก็มีการแบบว่าคุมถุงชนก็มีเนาะแม่เนาะในสมัยก่อนเลย
อืม ใช่
แล้วก็บวกกับคุณยายหนูเนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีความรักตั้งเขามีความรัก
อืม
ตั้งแต่วัยเรียนแล้วอะค่ะคุณแม่
ค่ะ
และในสมัยก่อนเนาะคนในสมัยก่อนนี่คือแบบว่าการที่จะรักกันเนี่ยมันรักกันจนแบบว่าแรกพบแล้วก็จนจบชีวิตไปพร้อมกันเลยก็มีเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่
ในสมัยนั้น
อืม
และคือแบบว่าความรักของคุณยายหนูเนี่ยคือแบบหอมหวานมากณเวลานั้น
อืม
คุณยายบอกว่าเริ่มต้นเจอ คุณตายุทธ หนูใช้นามสมมุติเนาะ
ค่ะ
คุณตายุทธเนี่ยค่ะเริ่มเจอคุณตายุทธเนี่ย ตั้งแต่วัยเรียนแล้วคุณแม่
อืม
ตั้งแต่ จำความได้คุณยายหนูบอกว่าเจอคุณตายุทธได้รู้จักคำว่ารักเนี่ยตั้งแต่ป .6 ยายหนูว่าอย่างนี้เลย
อื ม
จนกระทั่งแบบว่า เมื่อก่อนนี้มันจะมีถึงปอะไรนะหนูลืมแล้วยายหนูบอกป.7 ป.8 เลยเหรอคุณแม่
อืมอืมประมาณนั้น
เออ ค่ะจนกระทั่งเรียนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจน แม่จนคุณยายหนูเนี่ยเขาจบการศึกษาจากไอ้ตรงโรงเรียนนี้เนาะแล้วก็ไปต่อวิทยาลัยเมื่อก่อนมันจะเป็นวิทยาลัยเนาะคุณแม่เนาะ
อืมอืม
ก็ต้องแบบไปต่อในตัวเมืองในอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบว่าต้องแยกจากกันและด้วยความที่ว่าคุณตายุทธท่านเนี่ยค่ะ
อืม
ในฐานะเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนต่อไปควบคู่กับคุณยายได้
ค่ะ
ก็เลยอาศัย ในไหนเมื่อฉันรักผู้หญิงคนนี้แล้ว
อืม
ฉันจะต้องออกไปหางานทำเพื่อที่จะหาเงินน่ะ
อืม
มาขอเขาให้ได้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะคุณแม่
อืม ค่ะ
และขนาดณเวลานั้นนะเนาะเมื่อก่อนน่ะมันยังไม่มีเครื่องมือเทคโนโลยีอาทิเช่นพวกโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยคุณแม่
ใช่ อืม
การสื่อสารนะมันยังไม่คล่องแคล่วเหมือนปัจจุบันเนี้ยเนาะคุณแม่เนาะที่ว่ามี
อืม
social network มีอะไรเงี้ยสามารถคุย video call เห็นหน้ากันได้เนาะในปัจจุบันแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มี
ค่ะ
มันจะมีการอาศัยการ เขียนจดหมายคุณแม่
ใช่
แล้วก็จินตนาการถึงภาพคนรักเนี่ยคุณแม่
อืม
และในซองจดหมายนะเวลาเปิดออกมาเนี่ยจะต้องหอมฉุย คุณแม่นึกภาพออกไหมคะคือแบบคนสมัยก่อนเวลาแบบว่าเขียนจดหมายลงไปปุ๊บ เขาจะต้องมีการโรยแป้งหอมลงไป
ถูกถูกต้อง
โรยน้ำอบน้ำร่ำลงไปคุณแม่
อืม
คือคุณยายหนูนะด้วยเอกลักษณ์ของท่านแล้วอะท่านจะชอบใช้แป้งหอมมองลิยา
อืม
สมัยก่อนนะคุณแม่
อืม
คุณยายก็โรยแป้งหอมมองลิยาเนี่ยให้กับคุณตายุทธทุกวันเลยคุณตายุทธเขาก็จะตอบโดยการแบบว่าโรยแป้งหอมมองลิยากลิ่นเดียวกันมาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แม่ ก็ความรักตอนนั้นคือแบบว่าคุณตาคุณยายคือแบบหอมหวานมาก
อืม
ไม่ว่าจะเปิดซองจดหมายขึ้นมากี่ทีก็คือแบบ เนาะคุณแม่
อืมใช่
ทำให้จินตนาการในการอ่านและบวกกับกลิ่นหอมอะไรเงี้ย มันยิ่งแบบ ทำให้โลกเป็นสีชมพูอารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
อืม
และพอเวลาผ่านไปแม่คุณตายุทธกลับไม่ส่งจดหมายมา
อืม
วันแล้ววันเล่าคุณยายหนูอะ ออกไปรอจดหมายค่ะคุณแม่
อืม
เมื่อก่อนเนาะจะมีบุรุษไปรษณีย์อะคุณแม่
อืม
ตอนนั้นจะไม่มีมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เขาจะปั่นจักรยาน คุณยายหนูอะวิ่งตามจักรยานบุรุษไปรษณีย์นะคุณแม่เพื่อที่จะตะโกนร้องเรียกถามว่ามีจดหมายพี่ยุทธไหม
ค่ะ อืม
จดหมายพี่ยุทธไม่ส่งมาเลย 2 วันแล้ว2-3
อืม
วันแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออจะเข้าอาทิตย์แล้วนะอารมณ์ประมาณนั้นอะไม่มีเลยเหรอจดหมายบุรุษไปรษณีย์แค่ตอบอย่างเดียวว่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีมา2-3 วันแล้วสำหรับคุณยุทธอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ยายก็คือแบบณเวลานั้นคือเศร้าสร้อยหงอยเหงาเลยไปเลยคุณแม่คือแบบทำอะไรไม่ถูกเรียนไม่รู้เรื่องอะไรนู่นนี่นั่น
อืม อืม
จนกระทั่งเกิดเหตุสลดใจเนาะเมื่อก่อน
อืม
ในมหาวิทยาลัยจะมีโทรศัพท์ทางไกลอะคุณแม่นึกภาพออกไหมคะที่แบบว่าจะเป็นปุ่มกดแบบหมุนๆน่ะ
อืม ค่ะ อาอานึกออก เออ
<laughs> จะมีอยู่ที่เดียวคือ <coughs> ห้องของ เขาเรียกว่าอะไรอะคุณแม่
ถือว่าเป็นห้องของผอแล้วกัน
ห้องของ ใช่ห้องของผอเนี่ยค่ะคุณแม่ก็คือ
อืม อืม
คุณยายหนูอะ วันนั้นนะคะได้รับโทรศัพท์ <coughs> จากผอเนี่ยค่ะที่ประกาศเรียกชื่อ
อืม
คุณหญิง เลี่ยมอะไรเงี้ย
อืม
ให้ขึ้นมารับโทรศัพท์ด้วยมีญาติพี่น้องโทรมาอะไรเงี้ยเขาประกาศทางมหาวิทยาลัยทางมหาลัยเนาะเมื่อก่อนเนี่ยทางวิทยาลัยคุณยายก็รีบวิ่งขึ้นไปด้วยความที่แบบว่า
อืม
คิดว่าจะเป็นพี่ยุทธโทรมาอะไรประมาณนั้นค่ะคุณแม่พอยกหูขึ้นปุ๊บเจอเรื่องที่น่าเศร้าสลดหดหู่หัวใจเลย
อืม ค่ะ
บอกว่า เมียนใจ ทำใจดีๆนะตอนนี้คือศพพี่ยุทธมาถึงที่บ้านแล้วอารมณ์ประมาณนั้น
อู้ อุ้ย
อืม คุณยายก็คือใจร่วงไปอยู่ที่ตุ่มเลยเป็นลมล้มพับ
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็กระวนกระวายรีบกลับบ้านเนาะสมัยก่อนเนี่ยคือมันจะเป็นรถสองแถวแล้วหวานเย็นมากคุณแม่
อืม
คุณยายหนูบอกว่าคือแบบกระวนกระวายใจคือรถก็ช้ามาก ฉันอยากจะลงไปวิ่ง
อืม
ให้มันถึงบ้านเร็วๆอารมณ์ประมาณนั้นพอมาถึงบ้านปุ๊บก็รีบวิ่งเข้าไปเนาะด้วยความที่แบบฉันไม่เชื่อ
อืม
ฉันไม่เชื่อฉันต้องเห็นกับตาอารมณ์ประมาณนั้นพอวิ่งไปถึงปุ๊บปรากฏว่า
ค่ะ
เห็นพี่หยุดนอนอยู่บนเสื่อ
อืม
บนเสื่อกลางบ้านจริงๆอารมณ์ประมาณนั้นคุณยายก็วิ่งเข้าไปเนาะเห็นสภาพศพแต่สภาพศพอะแม่มันแปลกตรงที่ว่า
ค่ะ
เหมือนเนื้อตัวยังอ่อน
อืม
เนื้อตัวยังอ่อนแล้วยังมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เย็นมากแม่
อืม
มันเย็นมันก็เย็นแค่ฝ่าเท้าฝ่ามือแค่นั้น
เหมือนเพิ่งจะเสีย
เออ และ ใช่และสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือหน้าซีกซ้ายหรือซีกขวาเนี่ยแหละหนูก็จำไม่ได้ค่ะคุณแม่
อืม
ของคุณตายุทธเนี่ยคือแบบว่ามีรอยถลอกปอกเปลือกเหมือนแบบว่า
อืม
หัวไปกระแทกกับพื้นด้วย
อุ๊ย
แล้วก็บวกกับหน้าถลอกไปอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีการแบบพันผ้าก๊อซแปะผ้าก๊อซมาคุณยายเห็นเนาะก็คือแบบเอามือไปจับแล้วก็นั่งร้องไห้ต่อหน้าศพอย่างนั้นนะก็ถามว่าเออเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรเงี้ยพี่ที่เป็นเพื่อนร่วม
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณตาที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณตายุทธเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเออเนี่ยขอโทษนะที่ส่งข่าวให้เองรู้เป็นคนสุดท้ายอารมณ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม
คืออายุธน่ะมันประสบอุบัติเหตุทางรถขนของ
อืม
มันพลิกคว่ำ ตอนนั้นน่ะก็เลยไปส่งมันที่โรงพยาบาลแล้วมันอยู่ได้แค่2-3 วัน
อืม
หมอวินิจฉัยบอกว่าชีพจรมันหยุดเต้นก็เลย
อืม
บอกว่า พี่หยุดตายแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เลยส่งศพกลับมาอะไรเงี้ยพี่ต้องขอโทษเองด้วยที่บอกช้าไปอะไรเงี้ยบอกเองเหมือนคนสุดท้ายอารมณ์ประมาณนั้นก็คือ
ค่ะ
ยายก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ ได้แต่เสียใจ ได้แต่เสียใจและเอาไอ้จดหมายทุกซองเนี่ยค่ะมานั่งอ่านนั่งอะไรเงี้ยให้พี่หยุดฟังทุกวันสมัยก่อนมันจะไม่มีโรงเย็นเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ อืมใช่
เราก็จะอาศัยแบบว่ารอใส่โลงเปล่าๆแต่ด้วยความเชื่อของทางหมู่บ้านหนูเนี่ยค่ะคุณแม่
อืม อืม
ถ้าเกิดศพยังมีการแบบเนื้อตัว
ยังอุ่น
อ่อนปกเปียกเนี่ย
เออ
เออและยังมีความรู้สึกว่า เหมือนเนื้อตัวยังอุ่นคุณแม่
อา อา
เลยมีความเชื่อว่าศพเนี่ยเดี๋ยวจะต้องฟื้นกลับคืนมาอย่างแน่นอนอะไรเงี้ย
อาจะฟื้น เออ ค่ะ
ก็เลยคุยกับทางเจ้าอาวาสแล้วก็ทางผู้นำในหมู่บ้านเนาะพวกอบตพวกอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยคุณแม่
อืม
ว่าให้เก็บศพพี่หยุดไว้ก่อนสัก7 วันก็ยังดีเผื่อพี่หยุดจะฟื้นเพราะว่าลักษณะศพแล้วอะยังไม่น่าจะตายสนิทอารมณ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
และด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้วย วิทยาการทางด้านการแพทย์สมัยก่อนเนาะก็ไม่ได้แบบว่าเท่าเทียมเหมือนสมัยเนี้ยคุณแม่
ค่ะ อืมอืม
พอคนไหนคนไข้คนไหนที่แบบว่ารู้ว่าชีพจร หยุดเต้นแล้วอะค่ะ ทางหมอก็คือวินิจฉัยเลยว่า เป็นศพ
ค่ะ
อย่างเดียวเลยคุณแม่
อืม
ก็คือส่งศพมาดูแลมาอะไรที่บ้านเนี้ยค่ะ
อืม
พี่ ส่วนคุณยายเมียนหนูเนี่ยค่ะก็อาศัยแบบว่าไปเช็ดตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้คุณตายุทธทุกวันเลยแม่จนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยค่ะต้องหามคุณตายุทธลง ลงแล้ว
อา
เพื่อที่จะสวด คืนนั้นก็สวดอะไรไปปกติรู้เลยว่าตอนเช้าจะต้องหามคุณตายุทธเข้าป่าช้าแล้วยายหนูกินไม่ได้นอนไม่หลับสภาพโทรมหัวฟู
อืม
คือ ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
ไม่ตอบสนองอะไรทุกอย่างไม่ว่า จะพูดกับผู้ใหญ่เข้ามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เมียนเองทำใจนะอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
คือยายหนู ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งนั้น
อืม
ได้แต่เอาจดหมายขึ้นมานั่งอ่านแล้วก็มองรูปพี่ มองรูปคุณตายุทธแค่นั้น
อืม
จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาที่ว่า <coughs> เอาศพคุณตาเนี่ยค่ะ หามไปป่าช้าเนาะสมัยก่อนนะ
อืม
มันจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรคะเมรุคุณแม่
ไม่มีเมรุอาเขาจะใช้เป็นกองฟอนเผากัน
ใช่ ใช้เป็นกองฟอนค่ะคุณแม่คือลักษณะการเผาของหมู่บ้านหนูเนี่ยค่ะก็จะมีการตัด
ค่ะ อืม
ท่อนไม้เตรียมไว้คุณแม่
ค่ะ
และเขาจะใช้ไข่เนี่ยค่ะโยนตามทางถ้าไข่ไปแตกตรงไหนอ่ะ
อืม อืม
ก็คือต้องเผาตรงนั้นคุณแม่นึกภาพออกไหมคะ
เออๆ เออแม่เคยได้ยินแม่เคยได้ยินเออ
ทางภาค ใช่ค่ะเขาจะทำอย่างเงี้ยทำโยนไข่ไปเรื่อยๆปรากฏว่าไข่ไม่แตกคุณแม่
ค่ะ โอ๊ย
เดินวนรอบป่าช้าแล้วทำไงก็ไข่ไม่แตก
เออ
ไปแตกอยู่ตรง ข้างนา ข้างนาของคุณตายุทธเนี่ยค่ะไปแตกตรงนั้น
ค่ะ
เขาก็เลยอ่ะโอเคสงสัยมันอยากจะอยู่ตรงเนี้ยแหละอยากจะอยู่ที่ดินมันอารมณ์ประมาณเนี้ยพอไข่แตกปุ๊บยายหนูร้องกระทานเลย
อา
คือพี่ไปอ่ะไปอารมณ์ประมาณนั้นแต่มันถึงเวลาแล้วมันก็ต้องไป
อืม
ต่างคนต่าง แบบ โอบตัวยายหนูไว้เพื่อที่ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับไอ้ตรงนั้นจุดนั้นนะคะคุณแม่
ค่ะ
ก็เตรียมการแบบว่า เอาไอ้เนี้ยค่ะ เอากองฟอนเนาะ
อืม
หนูฟังแล้วหนูก็เศร้าคุณแม่
อืมๆๆ
เอากองฟอนเนี่ยค่ะวางไว้
อืม
แล้วก็เอาพวกฟืนพวกอะไรเงี้ยมากองทับถมกันเป็นเนินๆแล้วก็หามลงของคุณตายุทธเนี่ยค่ะขึ้นไป
อืม อืม
เนาะคุณแม่เนาะ พอเสร็จปุ๊บเขาใช้น้ำมันก๊าซราดเลยแม่
อืม
พอราดไปสักพักหนึ่งไฟเริ่มโหมแล้ว
อืม
คุณยายหนูอะ ในขณะที่แกกำลังร้องไห้เสียใจอยู่ค่ะแกมองไปตรงที่ว่าเป็นโรงเย็นนะเนาะ
อืม ค่ะ
แกเห็นลักษณะเหมือนคุณตาเนี่ยค่ะเขาถีบฝาโลงออกมาแม่นึกภาพออกไหมคะ
อาๆๆ
คุณตาเขาถีบฝาโลงออกมามันเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ศพเส้นยึดอะคุณแม่
อืม
ซึ่งไฟมันยังโหมไม่ถึงแม่นึกภาพออกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเอาขาเขาพาดออกมาและใช้เท้ากระดิก
อุ๊ย
เหมือนอารมณ์แบบว่าช่วยกูด้วยอารมณ์ประมาณเนี้ยแม่
เออๆๆคือมันเป็นโรงไม้ไผ่ปกติเลยเออ
แล้วค่อยๆ ใช้มือ ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่และใช้มือจับกับ ขอบโลงอ่ะคุณแม่เพื่อที่จะพยุงตัวขึ้นมาแม่
ขอบ อืม
แต่ณขนาดนั้นน่ะคุณยายหนูเห็นกับตาเขาบอกว่า
อืม
ช่วยอะไรไม่ได้ไฟมันโหมพรึบเดียวอ่ะแม่นึกภาพออกไหมฮะ
อุ๊ย เออ ชาวบ้านไม่เห็นเหรอ
มันโหมพรึบเดียวแล้วมัน ชาวบ้านก็เห็นแต่น้ำมันดับไม่ได้คุณแม่
อุ๊ย
ด้วยไฟที่ว่ามันมาจากน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินนะคุณแม่
เออๆๆ
แล้วมันหนักอ่ะมันโหมมันพรึบเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณยายหนูร้องแหกปากเสียงดัง ต่างคนคนในหมู่บ้านร้องเอะอะโวยวายบอกช่วย รวมถึงกระทั่งคุณพ่อคุณแม่ของตายุทธเนี่ยค่ะตะโกนโวกเวกโวยวายบอกช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วยสุดท้าย
อา
ช่วยคุณตายุทธไม่ได้ค่ะ
โอ๊ย โดนเผาทั้งเป็น
ใช่โดนคอกไปกับไฟนั่นนะคุณแม่จนดำเป็นตอตะโกจนแบบว่า พอดับแล้วแล้วเห็นศพ คุณตายุทธเป็นตอตะโกทำไงอะคะก็ต้องรอจนน้ำมันแห้งอะแล้วก็ถึงจะจุดไฟ
อืม
ฌาปนกิจใหม่ได้
ค่ะ
เผาได้แม่ยายหนู แทบจะเป็นบ้าทั้งเวลานั้นนะ
อืม เออ
<coughs> ทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่ง แกเก็บเรื่องเนี้ยไปฝันและผวาทุกคืน
เออ
ฝันว่าพี่ยุทธมาร้องไห้หน้าบ้านมาอะไรนั่ง
ค่ะ
บางทีก็มาชวนกันไปนั่งที่เดิมๆที่เดิมๆของแกก็คือกลางเถียงนาเนาะแม่เนาะที่แกจะต้องชอบไปคุยกัน
อืม
ใต้ต้นอะไรนะก็ลืม
อืม
ใต้ต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้นยางนา
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะเรียกว่าอะไรนะใต้ต้นคูนค่ะแม่ใต้ต้นคูนเนี่ยนะ
อ๋อต้นคูนอาโอเคเออ
ใช่แกจะชอบไปนั่งคุยไปอะไรตรงนั้นแกบอกแกฝันถึง คุณตายุทธทุกคืนเลยมาจูงมือไปนั่งคุยบอกไม่ต้องเสียใจนะพี่อยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดไปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
จนกว่าเธอจะมีรักใหม่อะไรเงี้ยในฝันยายก็บอกว่าไม่ต้องพูดอย่างนี้นะฉันไม่มีใครอีกแน่นอนอะไรเงี้ยนอกจากพี่คนเดียวจนกระทั่งเวลาผ่านเลยไปคุณยายอายุจะเข้า30
อืม อืม
ก็ได้มารู้จักกับ คุณตาคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม
ที่มีญาติโกโหติกามีหนูผุดออกมาอยู่บนโลกเนี่ยคุณแม่
ค่ะ เออ
ก็ได้เอามารู้จักกันมานู่นนี่นั่น วันนั้นนะคะคุณยายฝันเนาะฝันว่าตายุทธมาบอกว่าเนี่ยแหละเจอ คู่ครองที่ดีแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
พี่ดูแล้วนะว่าคนเนี้ยดีคู่ควรคู่กับเธอไปตลอดชีวิตบอกกับเขาเป็นครูด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เขาดูแลเธอได้ตลอดแน่นอน
อืม
เธอไม่ต้องกังวลพี่จะไปแล้วนะยังไงอะ
ค่ะ
ถ้าชาติหน้ามันมีจริงอะเราคงได้เจอกันอีกอารมณ์ประมาณนี้
ค่ะ
อยากจะเอามาเล่าให้ฟัง พอนั้นจากนั้นมาพอได้แต่งงานกับคุณตา คนใหม่แล้วก็ ไม่เห็นตายุทธอีกเลย
อืม
แต่มันมีเรื่องที่แปลกแม่
ค่ะ
มันจะมีอีแมวตัวสีเทาๆหางกุดๆตัวหนึ่งแม่
อืมอืม
ยายมันเป็นแมวตัวผู้ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยแม่มันหลงมาจากไหนไม่รู้
อืม
มาอยู่ที่บ้านใครจับมันไม่ได้เลยมันตะปบนอกจากคุณยายจับมาได้คนเดียว
ค่ะ อา
ซึ่งแปลกมันจะคลอเกียอยู่กับคุณยายไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อา
และความเชื่อเนาะ ความเชื่อของคนสมัยโบราณของคน ทางแถบบ้านนอกเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าแมวหางกุด
อืม
ตัวผู้มาอยู่ที่บ้านเนี่ยแสดงว่าต้องเคยเป็นคนรักเก่า
อืม อ๋อเหรอ
หรือไม่ก็เป็นญาติโกโหติกาของเรา
อืมอืมอืม
ค่ะอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นดูแลมันดีๆจนกระทั่งมันตายจากคุณยายไปอ่ะแล้ววันนั้นเป็นเรื่องแปลก เขาบอกเขาได้ยินเสียงตายุทธอีกแล้วว่าเออเมียนพี่ไปอีกแล้วพี่ไปแล้วนะ
อืม
พี่ไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้ไปจริงๆแล้วนะคือ ถ้ายังไงอ่ะชาติหน้ายังมีจริงอีกพี่ขอมาเจออีกนะอารมณ์ประมาณนี้แม่
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ
โอ้ย เป็นเรื่องที่ แม่เขียนชื่อเอาไว้เลยนะ เรื่องเล่าของคุณยาย EP 2เนี่ยแม่ใช้ชื่อตอนว่ารักหอมเย็น มันอาจจะดูแล้วอาจจะ
ค่ะ
ท้ายๆอาจจะไม่ได้ดูหอมเย็นหอมหวานนะแต่มันเป็นความรักครั้งแรกที่ เป็นการที่รักกันยาวนานมาก จนวันหนึ่ง่
ใช
ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยที่คุณยายไม่ทราบอะไรเลยมาทราบเป็นคนสุดท้ายว่าคุณตายุทธเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่ด้วยความเชื่อของคนสมัยก่อน ญาติแม่สมัยก่อนย้อนกลับไป30ปีก็ยังเชื่ออยู่ว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตใหม่ๆเขาจะไม่ให้ฉีดฟอร์มาลีนเพราะเขากลัวว่ามันจะมีการฟื้นเกิดขึ้น เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ตายแล้วฟื้นเกิดขึ้นมา ทีนี้ทางญาติพี่น้องของตายุทธก็ต้องการให้ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันเขาก็อาจจะใช้ระยะเวลาเอาร่างของตายุทธไว้ที่บ้านโดยที่กางมุ้งเอาไว้อาจจะ2วัน3วันถ้าไม่ฟื้นก็จะทำตามพิธีกรรม ตามศาสนาไป พอถึงเวลานั้นคุณยายก็เที่ยวไปเที่ยวมาคอยเช็ดตัวคอยดูว่าคุณตาจะฟื้นไหม
ค่ะ
แต่ในที่สุดในกำหนด3วันก่อนที่ร่างมันจะเน่าและก็มีกลิ่น เขาก็เลยต้องเอาร่างของคุณตายุทธเนี่ยใส่โลงไม้ไผ่ โลงไม้อัด บางๆสมัยก่อน แล้วก็จะต้องยก โลงเนี่ยไปเผาแต่ทีนี้มันจะมีพิธีกรรมของเป็นความเชื่อของ คนสมัยก่อนแถบภาคอีสาน เหมือนกับว่าจะใช้ไข่ดิบเนี่ยโยนไปตามสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่พอไข่ตกแล้วแตก หรือกลิ้งไปแตกสถานที่นั้นแหละคือจะเป็นที่ที่ควรจะทำพิธี เผาร่างนั้น ทำตรงนู้นโยนตรงนี้กลิ้งแล้วกลิ้งอีกไข่ก็ไม่แตก
ค่ะ
เหมือนกับว่าจิตใจของคุณยายเนี่ยไม่อยากให้ตายุทธไปเหมือนตายุทธก็ไม่อยากจะไปจากคุณยายแต่ในที่สุดอะไรก็ต้องเกิดขึ้นความจริงก็คือความจริง ไข่ได้ไปแตกอยู่ที่ที่หนึ่ง
ใช่ แม่
ซึ่งใกล้กับนาของตายุทธนี่แหละเนาะ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอคุณยายเห็นว่าไข่ฟองนั้นน่ะแตก หัวใจสลายสิคะ รู้แน่ๆแล้วว่าร่างของคนที่เรารักเนี่ยกำลังจะโดนเผา ก็ร้องแทบใจจะขาดชาวบ้านก็ช่วยกันจับ ในที่สุดก็ต้องเอาขึ้นไปอยู่บนกองฟอน โดยที่ยกโลงไม้อัดนี่แหละขึ้นไปตั้งบนกองฟอนพิธีเผาก็ง่ายๆพระมาสวดมนต์อะไรก็ว่าไปเอาน้ำมันก๊าซราดอยู่บนกองฟืนที่ทำขึ้นมาเป็นเนิน
ใช่
พอโดนน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินเข้าไปค่ะจุดไฟทุกอย่างมันก็โหมลุกพึบพร้อมกันรอบโลงศพ แต่ในขณะที่เผาอยู่เนี่ย มันมีร่าง ซึ่งเป็นร่างเป็นลักษณะร่างกายที่อยู่ในโลงอ่ะขอโทษนะถีบฝาโลงขึ้นมา จนทุกคนเห็นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เส้นยึดหรือเปล่าก็มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นปรากฏว่าไอ้เท้าคู่นั้นน่ะที่ถีบโลงฝาโลงให้มันกระเด็นน่ะไม่พอมือสองข้างเกาะขอบโลงเหมือนจะพยายามลุก ให้ดันตัวเองขึ้นจากโลงแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยร้อนยังไม่ตายอารมณ์ประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระญาติพี่น้องของตายุทธคนในหมู่บ้านเห็นกันหมด พยายามที่จะเอาน้ำเข้าไปลาดเข้าไปรดให้ไฟดับแต่อย่าลืมมันเป็นการเผาด้วยน้ำมันยิ่งลาดไฟมันยิ่งลุกโหม มันจะตามน้ำมาด้วยซ้ำ ลาดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ไฟก็ไม่ดับ แล้วในที่สุด ร่างของคุณตายุทธที่ทุกคนเชื่อว่าฟื้นขึ้นมาในขณะที่โดนไฟเผา ก็ได้เสียชีวิตลงจริงๆร่างดำเป็นตอตะโกไฟก็เริ่มมอดลง ทุกคนเดินเข้าไปดูสิ่งที่เห็นคือรับกันแทบไม่ได้ เชื่อว่าตัวของคุณตายุทธเนี่ยร่างคงจะหงิกงอด้วยความเจ็บปวดถ้าเชื่อว่าฟื้นขึ้นมา แล้วเขาก็ทำพิธีเผาใหม่อีกหนึ่งรอบ ในที่สุดคุณตายุทธก็ได้ทำการโดนเผาไป ทิ้งระยะเวลามาจนคุณยายได้มีแฟนใหม่ซึ่งเป็นคุณตาของน้องเอปัจจุบันนี้ แล้วคุณตายุทธเนี่ยก็คอยเฝ้าคอยดูคอยมาในฝัน เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า ยายเนี่ยเจอคนที่ดีแล้วเดี๋ยวตายุทธก็จะไป แล้วในที่สุด คุณยายก็เจอคนที่ดีคือคุณตาณปัจจุบันตายุทธก็มาบอกลาในฝัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีแมวตัวหนึ่งหางกุดตัวผู้ มาจากไหนก็ไม่รู้คุณยายเห็นก็เลี้ยงกันไว้แล้วด้วยความเชื่ออีกเช่นเคยค่ะ ก็จะคิดว่าถ้ามีแมวหางกุดเข้ามาที่บ้านแล้วมาให้เราเลี้ยงมาให้เราดูแลนั่นหมายความว่า แมวตัวนี้อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักกลับมาอยู่กับเราก็ได้ แล้วเวรกรรมหนำซ้ำเนาะแมวตัวนี้ก็ไม่ให้ใครจับเลยนอกจากคุณยายจับได้คนเดียว แต่ในที่สุดก็เลี้ยงกันมาจนโตแล้วแมวตัวนี้ก็ได้ตุยไป แต่ คุณยาย ได้ยินกลับมาได้ยินเสียงของตายุทธพูดอีกว่า ฉันไปแล้วนะ ฉันไปจริงๆแล้วนะ ถ้ามีโอกาสชาติหน้ามีจริงก็ขอมาเจอกันใหม่อีกครั้ง แล้วหลังจากนั้นคุณยายก็ไม่เคยเห็นไม่เคยฝันและไม่เคยได้ยินเสียงของตายุทธอีกเลย